ไหนไหนหวัดดีนี่น้องหวัดดีหน่อย หวัดดีจ้า
หวัดดีหวัดดี
หวัดดีน้อง ต่อยหน้า
เคยน้องมึงเคยน้องมึงเคยน้องมึง กูไม่ยิงนะเว้ย เอาเลยเล่นก่อน นาน รวยกระสุนนะมึงเนี่ย เยอะก็ได้แม็กเยอะ
ใช่นี่แม็กของกู
เพื่อนให้แม็กมา เออก็ใช่ไงเพราะแม็กมึงไงกูเลยเอามาเล่น มากลับไป ที่ปั๊มน้ำมันก่อน กูจะวางที่นอนจุด
ไป
save
มึงไปทำไมปั๊มน้ำมัน
กูจะวางจุด save ไงกูจะวางจุด save ไงตอนเกิดตอนไปตอนมา
มึงทำไมไม่วางตรง safe zone บ้านเราเลย
นั่นแหละตรง safe zone บ้านเรา ผิดทาง กูทางแล้ววะ
ทางนี้
ไหนวะ ตานำ
safe zone ใหม่อ่ะ
safe zone ไปตรงไหนนะ
มึงไม่ขี่หรอกมาทางขวากันดิ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังนะข้างหน้ามีกับดัก
มึงวางระเบิดไว้เลยเหรอ เข้าไปข้างใน ปิดปะ
อย่ากาดพวกผีเวน กูอุตส่าห์เอามา
อย่างเกรียน
มึงอยู่ไหนละ
กูกำลัง ดับของอยู่เดี๋ยวขึ้นบ้าน
มึงอยู่ไหนละ
กำลังขึ้น บันไดหายแล้วนะมึง
ก็ตามยถากรรม นี
ยถากรรม
่ นอนข้างล่างไปนอนตรงตีกูเนี่ย
ถุย ปัง มึงวางชะตากูแล้วนะรู้ป่ะ
ดูเนี่ยดู
<laughs> เนี่ย ให้อีกแล้วเหรอเนี่ย
กูบอกว่ากูจะให้มึง5 อัน
มึงให้กูมา6 อันแล้วนะ เออก็ดีอะโอเคเยี่ยม
กูยังให้อีกสัตว์
ยิงเครื่อง เอ้ยไม่ต้องเซิร์ฟกูไม่มีนี่หว่า
พี่รวยเพราะหวยทอง
แม็กนี่เยอะชิบหาย
ปะหาดอกของในหมู่บ้านนี่
กูยิงเล่นเลยเนี่ย เฮ้ยมี Desert เอ้ยรีวอลเวอร์
มาฮะจบรายการนะฮะ PCSB เจอปืนฮะ